ไม่มีสิ่งใด เหลือบนโลกใบนี้ มีแต่ชีวิต ที่เบา และบาง ดังปุยนุ่นที่ลอยปลิดปลิวเคว้งคว้าง ล่องลอยละลิ้วไป ไร้ทิศทาง จะไปที่ไหน ไม่รู้ซึ่งแห่งหน เจอแดดและฝน ก็ทนเดินเรื่อยไป หมดแรงที่ไหนก็นอนโดยไม่สนใจ ไม่มีความหมายที่ใดๆก็เหมือนกัน เพราะชีวิตฉันจบลงตั้งแต่ตรงนั้น ในวันที่ฉันนั้นไม่มีเหลือแม้ใคร สักคน กลางวันไม่เหลืออยู่อีกต่อไปมีเพียงค่ำคืนที่ดูมืดมนมันช่างทุกข์ทน โหดร้ายเหมือนตายทั้งเป็น
ไม่มีใครเหลือ ไม่เหลือสักคน ทุกคนจากไป ทุกคนจากไป ไป จากไป
ใครจะยาม รังแก ก็ไม่สนใจ ใครจะทำร้าย เท่าไร ก็ไม่แล ทั้งร่างกายและใจของฉันพ่ายแพ้ ไม่มีแม้แรงจะลุกขึ้นหยัดยืน เพราะชีวิตฉันจบลงตั้งแต่ ตรงนั้น ในวันที่ฉันนั้นไม่มีเหลือแม้ใคร สักคน กลางวันไม่เหลืออยู่อีกต่อไปมีเพียงคำคืนที่ดูมืดมนมันช่างทุกข์ทน โหดร้ายเหมือนตายทั้งเป็น
ไม่มีใครเหลือ ไม่เหลือสักคน ทุกคนจากไป ทุกคนจากไป ไป จากไป
เรียกว่าทำได้ดีอาจารย์ เมื่อกี้อาจารย์ได้ชมพร้อมกอล์ฟเป็นยังไงบ้าง
ตะลึง
สมราคาที่คุยกันไว้
ตะลึง
เนาะ
และมีความรู้สึกว่าถ้าเราพลาด
ครับ
จะเป็นเรื่องน่าเสียดายเมื่อมีคนอื่นที่ไม่พลาดมาพูดให้ฟัง
ใช่
อาการจะเหมือนเวลาที่เราไปเมืองใดเมืองหนึ่งมาแล้ว แล้วก็มีคนอื่นไปทีหลังเรา
อืม
แล้วเขาได้โพสต์อะไรบางอย่างที่เราไม่ได้ไปแล้วจะบอกตอนฉันไปทำไมฉันไม่ได้ไปที่นี่ล่ะ
นี่ไง เราถึงได้เชิญมาพูดคุยกันในวันนี้ เพราะว่าทำไมเสาร์อาทิตย์หน้านะคุณผู้ชมยังหาชมได้อีก เนื่องจากจะเป็นเหมือนกับรอบเสาร์อาทิตย์สุดท้าย ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้ว แล้วทีมงานก็มีบัตรมาแจก ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าให้ส่งข้อความมาเลย เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับ บอกเหตุผลเราหน่อยว่าทำไมถึงอยากไปชมละครเวทีเรื่องนี้ เรามีบัตร สาม ใบมอบให้นะครับเออสามรางวัลมอบให้รางวัลละสองที่นั่ง ส่งกันเข้ามาเลย แต่เนื่องจากเราเป็นเทปรายการต้องย้ำก่อนนะครับ จะต้องส่งมาในช่วงเวลา สองทุ่มถึง สามทุ่มเท่านั้น เนาะอ่ะมาคุยกันต่อ เนื่องจากเป็นละครเพลงอาจารย์ ต้องมีนักร้องเยอะ นอกจากน้องกายน้องกิตแล้วเนี่ยยังมี
ยังมีนักร้องอื่นๆนะครับอย่างอย่างเช่นคุณน้ำมนต์
ใครบ้างครับอาจารย์ครับ อ๋
นะครับคุณ
โอ้
อ
น้ำมนต์อ่า
โหมาอีกแล้ว
เสียง
ใช
ว่า
คือ่งี้
เสียงเหมือนดั่งเทพธิดามาจากสวร่รค์น่ะน้ำมนต์น่ะ
ใช ใช่ ใช่
ซึ่งซึ่งพี่น้ำมนต์เขาจะร้องเพลงเยอะไหมใน
เขาก็จะร้องเพลงเยอะพอสมควรเลยเขาเป็นเขาเป็นนายหญิงของ
เนาะ อ
ใน
มอม่
า ก็ต้องอยู่ใกล้ชิดกับมอมอยู่กับใครอยู่แล้ว
นะครับ ใช่แล้วก็อีกคนหนึ่งที่จะเล่นสลับกันก็คือลูกว่าพิจิกา
อ่า คุณลูกว่าเสียงก็เสียง
นะคะพี่จ๊ะ
ระฆังกิ้งกิ้งทั้งคู่เลย
ใช่
ซึ่งจะสลับกันถูกไหมครับ
สลับคือคือคุณน้ำมนต์เขาจะจะเล่นในอาทิตย์แรก
ใช่ อาทิตย์แรกกับ
อ่า
นะครับ
เขาเป็น
อาทิตย์ที่สาม
แล้วก็อาทิตย์สุดท้าย
understudy กันเนี่ย
เอางี้ยี่สิบสาม
ใช่
ยี่สิบสี่ที่จะถึงสัปดาห์หน้า
ก็เป็นคุณน้ำมนต์
ก็เป็นคุณน้ำมนต์อ่ะใครที่เป็นแฟนคุณน้ำมนต์นะครับก็ไปดูได้นะครับติดตามได้นอกจากคุณน้ำมนต์นอกจาก
น้ำมนต์ นะ ใช่ แล้วก็นายของมอมเนี่ยคือคุณโบกี้
อ๋อโบกี้นักร้องวัยรุ่นไงนี่นี่คนนี้โบกี้
นะครับ ใช่
เออบอกกี้ด
ดอนใช่
โบกี้ดอช
อส
ใช่
อ่า
เป็นไงทำได้ดีไหมโบกี้เรารู้ว่าเขาเป็นนักร้องแน่ๆแต่เมื่อต้องมาแสดงอาจารย์เป็นไงบ้าง
ก็ ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ ที่จะเห็นเขาอีกบทบาทหนึ่ง
อ่า
นะอีกบทบาทหนึ่งเอ่อก็เข้าขากันได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นละครเวทีที่จะได้ฟังเพลงเพราะๆได้ดูนวัตกรรมใหม่ๆในการแสดงละครเวทีนอกจากนี้เรื่องฉากละอาจารย์
เพลงเพราะมาก
Dream Box เนี่ยเขามีเรื่องชื่อมากฉากเขาต้องมีมุกเข้ามุกออกไฟเฟยอย่างงู้นอย่างนี้เพราะเป็นแฟนจริงๆจำได้ดูเรื่องเรื่องงูงูสักเรื่อง
งูขาวอ่านางพญางูขาว
ฟึดฟึดฟึด เอาจริงผู้ชมตอนนั้นคือแค่บอกเอางี้ไม่ต้องแสดง move ฉากอย่างเดียวคุ้มราคาแล้วอ่ะปีนี้ยังไงบ้างอาจารย์
นี่แต่ต่อไปเขาต้องพยายามไม่ move นะจ๊ะละครเนี่ยถ้า
ใช่
move เยอะเนี่ยเขา
ใช่
อู้
ไม่เอากัน
ใช่
อาจารย์ถอยไปถอยมาจน
แล้ว นั่นแหละแต่ต่อไปเนี่ยมันจะต้องทำยังไงไม่ move ตอน
ใช่ใช่
อ่า
นี้เขาเป็นฉากแขวน
อ่า
นะครับอันนี้ก็ก็เรื่องเรื่องฉากจริงๆเลยเนี่ยก็เกิดมาจากการวิเคราะห์ตีความของเรื่องจริงๆนะครับแล้วก็
ครับ
direction ของ production จริงๆที่ว่าจริงๆมันยากตรงที่ว่าเราจะสร้าง
ครับ
balance ในเรื่องนี้ได้ยังไงนะครับว่าเพราะว่าตัวละครที่เป็นหุ่นแบบนี้เนี่ยคือถ้า balance ไม่ดีมันจะกลายเป็นเป็นละครเด็ก
อ่า
มากๆเลย
อืมใช่เพราะมีตัวสัตว์ด้วย
ใช่ไหมฮะ ใช่เป็นสัตว์ด้วยก็จะเป็นละครเด็กมากๆเลยซึ่งซึ่งเราก็ไม่ต้องการให้เป็นเด็กขนาดนั้น
ครับ
นะครับแล้วเพราะว่าความจริงจังของเรื่องยังอยู่พวกนี้ balance พวกนี้ครับก็ก็คุยกันเยอะเหมือนกัน
ระหว่างระหว่างเคลื่อนฉากกับห้อยฉากอันไหนเยอะกว่ากัน
นะครับ เอ่อในเฉพาะ production นี้นะครับก็ไม่เยอะมากครับในเรื่องนี้ไม่เยอะมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะ
ใช่ค่ะ
simple มากๆแต่ว่าจะเห็นว่าคิดหัวแตก
คือคือในความเรียบง่ายเนี่ยมันต้องคิดเยอะกว่า
คือ คิดเยอะมาก
ใช่ไหมฮะเพราะมัน
คือ
มาก
อยากย้อนยุคด้วย
จริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าเมืองไทยเนี่ยเรากำลังพยายามที่จะเข้าไปสู่ทฤษฎีละครให้ได้นะ
ครับครับ ครับ
คือมันมี Trinity of Unity เนี่ยนะคะคือ Unity สามอย่าง Unity of Time
อือฮึ
ละครหนึ่งเรื่องไม่ควรจะมีเวลาที่ยาวนานเกินไปคำว่ายาวนานไม่ใช่หมายความว่าเวลาเล่นกี่ชั่วโมงนะ
ครับ
หมายความว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามวันห้าวันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
Unity of Time Unity of Place ฉากไม่ควรจะมีหลายที่นะมันอาจจะเกิดขึ้นเหมือนฉันผู้ชายในย่างพี่เนี่ยเกิดในห้องเดียวไม่เคยออกจากห้องนั้นเลยในห้องนั้นห้องเดียว
อือฮึ
อ่า
นั่นเป็น Unity of Place แล้วก็ Unity of Plot คือโครงเรื่องเนี่ยมันจะมี
อ่า
development ของประเด็นเดียวไปจนถึงพีคของมัน
อืม
ซึ่งพี่ว่าละครไทยปัจจุบันเนี่ยที่ยังไม่ค่อยได้กันเนี่ย
ครับ
นะคะ Unity of Plot อาจจะได้แต่ Time กับ Place เนี่ยไม่ได้คนเขียนบทชอบเขียนหกที่อ่ะ เดี๋ยวเกิดเหตุตรงนี้เกิดเหตุตรงนี้เกิดเหตุตรงนี้แล้วเวลาก็สามปีนะคะโอ้โหกว่าจะจบเรื่องได้ต้น ซึ่งอันนี้ถ้าเป็นทฤษฎีละครถ้าเกิดไปเรียนไอ้ไอ้ไอ้ speed com เนี่ยนะคะ เขียนบทอย่างนี้นะคะตกค่ะ
ต้องเอาให้ได้ครบสามองค์ประกอบนี้
ตก มันไม่มีมันไม่มี Trinity of Unity มันไม่มีไตรภาคแห่งความเป็นเอกภาพ
ซึ่งถ้าคุยกันอย่างนี้อาจารย์เลี้ยงนงฮะของเรานี่ครบสามขั้นตอนที่อาจารย์ว่าไหมฮะ
ของเราเนี่ยจริงเอ่อก็ก็ก็พยายามที่จะให้อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าที่สำคัญมากๆเลยเนื่องจากว่าจะเห็นว่าละครที่มาจากวรรณกรรมเนี่ย
ครับ
มันมีคุณค่าของวรรณกรรมอยู่ ทีนี้เราจะรักษาคุณค่าวรรณกรรมนี้ยังไง ความรู้สึกของเมื่อเราอ่านเรื่องสั้นนี้กับ ความรู้สึกที่ได้รับจากละครเนี่ย
ครับ
เอ่อเราก็ไม่ต้องการให้คนดูที่ เคยอ่านเรื่องนี้รักวรรณกรรมเรื่องนี้แล้วต้องสูญเสีย
ผิดหวังกับสิ่งที่เราทำเนาะ
ผิดหวังกับนี้เพราะงั้นคุณค่าอันนี้เนี่ยที่ต้องเก็บไว้เนี่ยก็ยังอยู่ครบถ้วนจริงๆนะครับ
อ่า ซึ่งคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วไปชมมาแล้วก็ส่งข้อความมาคุยกับเราก็ได้เนาะมา spoil เราหน่อยว่าไปชมมาแล้วมันดียังไงยังไงอย่างนี้เนาะอ่ะมาเรื่องการ เขาเรียกอะไรเชิดหุ่นบ้าง
ครับ
ต้องให้โชว์แล้วล่ะว่าจริงๆแล้วมันมี ความพิเศษยังไงเช่นต้องมียืนมีนั่งมีหมอบสุนัขเนี่ยลองให้น้องกายน้องกายโชว์เราหน่อยดีกว่าสมมุติเอางี้เอาเดินเอาเดิน
เดิน
เอาเดิน
ถ้าเดินใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะคุณผู้ชม
ก็จะมี มันก็จะมีกลไกตรงเนี้ยครับเป็นก้านใช่ไหมครับ
อ่า
เวลาเดินเราก็ต้องกะ level position ของมันไม่ให้ขางอเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ดันก้านเพื่อที่จะขยับขา ซ้ายขวา อย่างเงี้ยครับ
เจอนายแล้วหมอบสิครับคุณผู้ชมเราจะหมอบแล้วนะ สังเกตไหมไม่ได้หมอบธรรมดานะหมอบเสร็จแล้วเนี่ยหน้าเขาก็เล่นไปด้วย
อ่า
เสียใจมากจะสลบแล้วเสียใจมากเสียใจมากจะสลบแล้วจะสลบแล้วเสียใจเหลือเกิน
อาจจะ
ดีใจอ่ะเจ้านายกลับมาเจ้านายกลับมาดีใจจังเลยดีใจจังเลยเจ้านายกลับมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยมีกระดิกหางเห็นไหม
เห็นไหมล่ะ
เนี่ยอาจารย์แค่นี้นะแยกส่วนก่อนนะแค่แค่เชิดเนี่ยก็ยากจะแยกอยู่
เนี่ย ผู้กำกับต้องใช้ดวงตาสองดวง
นั่นน่ะดิ
ดวงหนึ่งมองว่าหมาใช่ยังอีกดวงหนึ่งดูคนเชิดว่าใช่แล้วยัง
นึกออกมา แล้วคนแสดงก็เชิดเสร็จฉันต้องแสดงร้องเพลงเขาไปอีกเพราะไม่ฟังน้องร้องเพลงก็เรียกว่าทำได้ดีทีเดียวเราอิน
ครับ ขอบคุณครับ
สามสมาธิสามสมาธิสมาธิในการเชิดหมา
มากๆอืม
สมาธิในการร้องเพลงและสมาธิในการแสดงอารมณ์ให้สอดคล้องกับเนื้อเพลง
เนาะ อ่าน้องเมื่อกี้กายทำไปแล้วตากริดมั่งกริดต้องดุเมื่อกี้เขาทำแบบ
ฮะ
หมาตาม character เขาแล้วไงอันนี้ของเราดุ
เอากูเกลียดมึง
ฮะ
ชัดมากชัดมาก
เอาเลย กูเกลียดมึง
คือด้วยด้วยด้วยความที่ของกิจเนี่ยพอมันเป็นหมาดุเนี่ย
ครับ
เราจะ movement ไม่เยอะ เพราะว่าพอ
อ่า
movement เยอะปุ๊บก้มปุ๊บมันจะดูเป็นหมาหงอไปเลยทันทีอย่างเงี้ยครับในส่วนตัวกิจก็คือจะแค่แบบนิ่งๆเพราะว่าหน้าหน้าก็ออกแบบมาให้
อ่าเอาเลยเอา
ให้ดุอยู่แล้ว
ค่อนข้างพอสมควรอยู่แล้ว
อ่ากูเกลียดมึง
แล้วก็มีเข้าไปกัดอะไรเงี้ย
อ่า
เข้าไปกัด
อ๋อ
อ่า
กัดกัดกัดซึ่งจะในในเรื่องก็จะมีทั้งกัดมีทั้งฉี่
ฉี่
ตัวที่ฉี่ได้ด้วย
อ่า
แสดงว่า character ของสุนัขแต่ละตัวในเรื่องเนี่ยวิธีการเชิดก็แตกต่างกันไปอีก
แตกต่างกัน
แตกต่างกันครับ
คุณผู้ชมเอางี้พูดเลยเหลืออีกสองสัปดาห์เนี่ยเสาร์อาทิตย์หน้าไม่ดูไม่ได้แล้วนะนอกจากเรื่องที่นำมาสร้างก็ดีนวัตกรรมใหม่ๆในละครเวทีเยอะมากอ่ะอย่างพวกเนี้ยนอกจากอย่างกิจเนี่ยเราอยู่เป็นนักร้องอย่างกายอย่างเงี้ย
ครับ
เล่นละครเวทีมามากมายแค่ไหนแล้วยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็เคยเล่นกับ Dreambox สองเรื่อง แต่ตอนนั้นก็เป็น
อ่าฮะ
ensemble อะไรอย่างเงี้ยครับได้เล่นเรื่อง
อ่า
Fame กับเรื่อง Dream Girls The Musical
อ่าก็เน้นร้องเต้นปกติเนาะ
ครับ
แต่พอมาต้องมาเชิดหุ่นมันยากมันมันเปลี่ยนอะไรมั่ง
ยากก็ก็ยากมากเพราะว่าหุ่นแต่ละตัวมันจะมีเอ่อมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องปรับเข้ากับตัวหุ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่เริ่มแรกก็คือจะเริ่มค่อยๆเริ่มจากการเชิดหัวก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมี session แบบหมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมานั่งแล้ว
ใช่ครับจะมีการทำเวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปหมามานั่งคุยกัน
เดิน warm เสร็จปุ๊บต้องมาเดินหมา
ใช
เดินห่ มาเสร็จแล้วก็หมามานั่งคุยกันอะไรอย่าง
ใช่
อืม
เงี้ยครับ
แล้วก็จะอาจจะมีแบบเป็น improvisation session เล็กๆอะไรเงี้ยให้มาเล่นแย่งกระดูกอะไรอย่างเงี้ย
ดีนะเล่นละครนี้เสร็จปั๊บเป็นคนก็ได้เป็นหมา
หมาก็ได้
ใช่
ก็ได้
จริง
สบายเลย <laughs> ทำได้ทุกอย่างเลยจริงๆ
ก็ก็ฝึกตัวเองแบบหมาด้วยไงใช่ไหม
ใช่
และแอบฟังอย่างนี้ก็จะพบว่าเราไม่สามารถเปลี่ยน คนเชิดได้ถูกไหม
โอ้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่
ไม่ได้เลยเพราะ character ใคร
ไม่ได้
ได้
character มันเลย
ไม่ได้
ใช่
ได้
ไม่กว่าคือจะพัฒนาจิตวิญญาณมาเพื่อจะแสดงหน้าของหมาให้ได้ตามนั้นเนี่ยมันใช้เวลานะ
ยากมาก ใช่ ใช่
ดังนั้นห้ามป่วยห้ามลาคือเคยคุยกับอาจารย์เรื่องละครเวทีมันเหมือนมีอารมณ์
ไม่งั้นมันไม่อินไง
double cast เอาไว้สำหรับเผื่อใครป่วยเผื่อใครไม่มาอัน
ครับ
อันนี้ไม่ได้ครับ
นี้เป็นยังไง ห้ามเลย
นี่ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้
กิจค้ารักษาหวัดให้หายด้วย ห้ามป่วยเลยอาจารย์
<laughs> ใช่เพราะอย่างหมา character แต่ละตัวที่บอกคือ คือคนเชิดกับหมาจะมีความคล้ายกันแม้กระทั่งตอนที่วัดตัวครับเขาวัดสรีระของคน คนเชิดแล้วก็ไปสร้างให้
แล้วเขาจะไปสร้างมา
ความสูงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ความว่าเราจะแบบก้มยังไงยืนแล้วจับยังไงให้มันพอดีอะไรเงี้ย
ไม่คือเพื่อให้มันสามารถที่ทำได้อย่างถนัดถนีเพราะถ้าเกิดว่าสร้างโดยไม่ดูโครงสร้างนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
สูงไปเตี้ยไปเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ละมันต้องทำอย่างนั้น
คุยกันมาสองเบรกอาจารย์เห็นอะไรใหม่ๆตั้งเยอะเห็นความตั้งใจเยอะให้อาจารย์ ให้กำลังใจและพูดถึงละครเวทีเรื่องนี้หน่อย
ก็คืออันแรกเนี่ยชมเชยที่หนึ่งเป็นนวัตกรรมนะฮะอันที่สองชมเชยความกล้าหาญที่ใช้นวนิยายเป็นละครเวที
ครับ
คือนวนิยายเนี่ยมันเหมาะกับหนังมันเหมาะกับซีรีส์แต่เป็นละครสั้นเนี่ยนวนิยายเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากลองดูละครบรอดเวย์สิคะละครบรอดเวย์เนี่ยจะสร้างขึ้นมาเป็นบทละครโดยตรงเพื่อที่จะได้
อ่า
unity ทั้งสามอย่างนั้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานวนิยายมาทำละครเวทีเราจะเหนื่อยมากอันนี้เป็นความกล้าหาญชาญชัย
อือฮึ
ครับ
นะอันที่สามก็คือว่าการที่เราจะต้องฝึกคนและ แล้วก็ฝึกการเชิดหมาไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะเอาจิตวิญญาณของคนไปใส่ในกริยาของหมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากผู้กำกับต้องใช้ความสามารถสูงมากในการที่จะดูว่า เออหน้าคนก็ใช่แล้วหน้าหมาก็ใช่แล้วเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ที่ง่ายเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่น่าชมเชย และยิ่งพอมาทำเป็น musical เนี่ยนะครับมันก็นำเอา complexity เอาความสลับซับซ้อนเพิ่มขึ้นมาก็คือว่าจะร้องเพลงได้อย่างไร เพราะว่าพี่เคยสังเกตนะครับบางครั้ง
ครับ
อันนี้น้องๆที่ฟังอยู่อย่าโกรธนะ พวกที่ร้องเพลงเก่งแต่เล่นละครไม่เป็นเนี่ยนะคะ พอมาเล่น musical เนี่ยนะคะเขาตั้งใจร้องเพลงให้เพราะเท่านั้น
อ่า
แต่เขาไม่ได้ตั้งใจจะร้องเพลงเพื่อแสดงอารมณ์ คือถ้าจะให้ดูตัวอย่างนะ ไปดูนรินทร์นะบางช้าง นรินทร์เนี่ยเวลาเขาเล่นเนี่ยเขาเป็นตัวอิจฉาเนี่ยเขาร้องเพลงเพราะด้วยแต่เสียงอิจฉามันออกมาในเพลง
อ่า มันมี inner
ถ้าเขากำลังโกรธเนี่ยเสียงโกรธออกมาในเพลง แต่พวกนักร้องที่เราเห็นกันแบบเด็กๆๆทั้งหลายเนี่ยร้องเพลงเพราะค่ะ แต่ฟังไม่ออกว่ากำลังโกรธกำลังเสียใจหรือกำลังอะไรต่างๆ เพราะเธอตั้งใจร้องให้เพราะเท่านั้น แล้วก็ขอฝากคนดูไว้
ครับ
วัฒนธรรมดูละครกับวัฒนธรรมดูคอนเสิร์ตไม่เหมือนกัน
อ่า
ละครเนี่ยเขาปรบมือเมื่อจบฉาก แต่คนที่เป็นคอนเสิร์ตเป็นแฟนคลับของคนที่คอนเสิร์ต ออกมายังไม่ทันร้องยังไม่เล่นไม่อะไรอ้ากรี๊ดใส่
เห็นแล้วดีใจไงก็แบบเป็นติ่ง
ไม่แล้วคนเล่นจะไม่มีวันรู้ตัวว่าตัวเองเล่นละครดีไหม
ไม่
เพราะว่าเสียงปรบมือหรือเสียงกรี๊ดมันให้ตั้งแต่ยังไม่ได้เล่น
อ่ะ
เข้าใจไหม
ให้ตั้งแต่ปรากฏตัวแล้วใช่ไม่ทำอะไรเลย
ใช่แต่เวลาเราไปดูละครเวทีที่อื่นเนี่ย มันจบซีนแล้วเราถึงบอกโอ้โห สุดยอดเราปรบมือให้
อืม
แต่พอเราพวกนักร้องทั้งหลายเนี่ยนะ มานักร้องเด็กๆหนุ่มๆสาวๆทั้งหลายมาโผล่ออกมาแฟนคลับที่ไปดูเนี่ยเอาวัฒนธรรมของคอนเสิร์ตไปดู กรี๊ดตั้งแต่ยังไม่เล่นอะไรสักอย่างโผล่มาก็กรี๊ดใส่แหละ
อ่ะก็คุยกันมาตั้งนานแล้วคงให้น้องกายนี่แหละเป็นตัวแทนของละครเวทีเรื่องนี้ บอกคุณผู้ชมหน่อยว่าทำไมต้องไปดูแล้วดูแล้วจะได้อะไรด้วย เชิญครับ
ก็อยากฝากนะครับละครเวทีเรื่อง มอม เดอะ มิวสิคัล นะครับก็มันเป็นละครที่เชื่อว่าจะกินใจผู้ชมหลายๆคนนะครับแล้วก็ นอกจากจะให้ความสุขความบันเทิงอะไรพวกนี้ครับก็จะได้ข้อคิดดีๆกลับบ้านด้วย
ครับ
ได้ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์อย่างเช่นว่าตัวละครเรื่องนี้มันจะ reflect วิถีชีวิตการเป็นอยู่ในช่วงสมัยยุคสงครามครับแล้วก็ จะให้อย่างตัวกายอย่างเงี้ยครับหลังจากเล่นเรื่องนี้ก็
ครับ
มันก็ได้ข้อคิดที่ว่าจริงๆแล้วชีวิตเป็นสิ่งที่สวยงามมากมีประโยชน์มากใช่
กำลังได้เรียนหนังสือกับอาจารย์คึกฤทธิ์
ใช
ใช่ครับ
่
<laughs> คิดซะว่ากำลังเรียนหนังสือกับอาจารย์คึกฤทธิ์
ใช่
ใช่
คิดอย่างนี้แล้วกัน
แม้แต่สัตว์อะไรอย่างเงี้ยครับทุกชีวิตก็มีค่า
พระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยถือเป็นปราชญ์ของเมืองไทย เพราะฉะนั้นเราถ้ากับเราเรียนกับปราชญ์
ครับ
ดีจังเลย ก็น่าจะไปดูก็ย้ำอีกทีนะครับว่า มอม เดอะ มิวสิคัล นะครับ จัดแสดงที่ M Theater นะครับ วันที่นี่เหลือ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มกราคมนี้แหละครับ จองบัตรได้ที่ dreambox dot co dot th นะครับ หรือฮอตไลน์ก็ได้ เดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอ และสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะไปชมนะครับ ต้องว่างวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับ หนึ่งทุ่มตรง ส่งข้อความของคุณมาที่ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับ บอกเราหน่อยว่าทำไมถึงอยากชมละครเรื่องนี้เรามีรางวัลให้ สาม รางวัล รางวัลละสองที่นั่งเนาะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ฤทธิรงค์ครับน้องกายและน้องกิตที่มาพูดคุยกับเราขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมที่ตอบเอ่อฝากคำถามไว้ที่ Facebook ของเสรีดราม่านะครับ เดี๋ยวจะมาไล่เรียงตอบกันตอนนี้พักสักครู่เดียวครับ